สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกแนวคิดเอ่อสำคัญสำคัญจากข้อความของท่านอิหม่ามฆอซาลีนะครับ นักคิดคนสำคัญเลยในยุคทองของอิสลาม ซึ่งความคิดของท่านเรื่องจริยธรรมความรู้เนี่ยเอ่อก็มีอิทธิพลอยู่มากนะ จนถึงปัจจุบัน หัวข้อก็คือ เป้าหมายแห่งการศึกษาและการปฏิบัติครับ เหมือนเป็นคำสอนตกทอดกันมาเลยอะ
ค่ะ เป็นคำสอนจากรุ่นสู่รุ่นจริง
คำถามแรกเลยคือ เป้าหมายจริง ๆ ของการเรียนรู้เนี่ยมันคืออะไรกันแน่ การแค่สะสมความรู้เยอะๆนี่พอไหม
ๆ อืม นั่นสิคะ
แล้วก็มีคำเตือนที่น่าสนใจจากวจนะศาสดาด้วยนะครับว่า ถ้าชีวิตเรามันไม่ได้มุ่งไปสู่เป้าหมายที่แท้จริงของการมีชีวิตอยู่เนี่ยเอ่อก็อาจจะต้องเตรียมเจอกับความยุ่งยากได้
ค่ะ ประเด็นสำคัญที่เราจะคุยกันวันนี้ก็คือความสัมพันธ์ หรืออาจจะเรียกว่าเป็นความตึงเครียดนิดๆก็ได้นะคะ ระหว่างการแสวงหาความรู้ที่เรียกว่าวิชา กับการนำความรู้นั้นไปลงมือทำหรือการปฏิบัติ ซึ่งเนื้อหาที่เรากำลังดูกันอยู่นี้อิงกับคำสอนอิสลาม แล้วก็วจนะของท่านนบีหรือฮะดิษเยอะมากเลยค่ะ
ครับ มีจุดหนึ่งที่ผมเอ่อสะดุดตั้งแต่แรกเลยคือคำเตือนที่ฟังดูค่อนข้างแรงเหมือนกันนะ
ใช่ค่ะ แรงทีเดียว
เกี่ยวกับคนที่อายุเกิน สี่สิบ แล้ว แต่ความดีในชีวิตยังเอาชนะความชั่วไม่ได้ ท่านบอกว่าให้เตรียมตัวสู่นรกเอ่อฟังดูอาจจะตกใจนิดนึง แต่ก็กระตุ้นให้คิดจริง ๆ นะครับ
ใช่ค่ะ แม้จะฟังดูแค่งวดนะคะ แต่เจตนาที่สัมผัสได้จากเนื้อหานี้คือการกระตุ้นให้เราเอ่อไตร่ตรองอย่างจริงจังมากกว่าว่าเรากำลังใช้ชีวิต ใช้ความรู้ที่เรียนมาเนี่ยไปในทิศทางไหนกันแน่ มันสอดคล้องกับเป้าหมายที่ลึกซึ้งกว่าแค่เรื่องทางโลกหรือเปล่าอะไรทำนองนั้นค่ะ
คำเตือนนั้นค่อนข้างจะเอ่อตอกย้ำประเด็นหลักที่ท่านอิหม่ามฆอซาลีกำลังชี้ให้เห็นเลยนะครับ คือความรู้ที่มันไม่มีการลงมือทำเนี่ยอาจจะไม่ใช่แค่ไร้ประโยชน์
อืม ใช่ค่ะ
มีการอ้างถึงหะดีษซึ่งก็คือคำสอนจากท่านนบีนะครับ ที่บอกว่าผู้ที่ได้รับโทษหนักที่สุดในวันเกียรมัตหรือวันพิพากษาเนี่ยคือผู้ที่มีวิชาความรู้ แต่เขาไม่ได้รับผลประโยชน์จากอัลลอฮ์ด้วยวิชานั้นๆ
ไม่ได้หยุดแค่คำว่าไร้ประโยชน์ แต่ชี้ไปถึงว่ามันอาจจะกลายเป็นโทษได้ด้วยซ้ำ มีเรื่องเล่าเชิงเปรียบเทียบถึงผู้รู้บางคน ที่แม้จะอยู่ในนรกแล้ว แต่กลิ่นตัวกลิ่นจากความรู้ที่ไม่ได้ใช้นะคะ มันยังไปรบกวนชาวนรกคนอื่นเลย
โห
มันสะท้อนว่าความรู้ที่ไม่ได้นำไปสู่การเปลี่ยนแปลงที่ดีเนี่ย มันอาจจะส่งผลเสียได้จริง ๆ
ภาพเรื่องกลิ่นตัวนี้ชัดมากเลยครับ เห็นภาพเลย มันทำให้เราคิดถึงเรื่องแรงจูงใจเบื้องหลังการเรียนรู้ของเราเลยนะ ว่ามันสำคัญแค่ไหน เนื้อหานี้ก็วิจารณ์ค่อนข้างตรงเลยสำหรับคนที่เรียนรู้เพื่อ เอ่อหน้าตา ชื่อเสียง หรือให้คนยอมรับในทางโลกอย่างเดียว
ใช่ค่ะ ใช่
โดยที่อาจจะไม่ได้คิดถึงเรื่องการเอาไปปฏิบัติ หรือเป้าหมายในชีวิตหลังความตายที่เรียกว่าอาคีเราะห์เลย
ถูกต้องค่ะ ในมุมมองของเนื้อหานี้เนี่ย การมีแรงจูงใจแบบนั้นก็เหมือนกับว่า เป็นการหลงลืมเป้าหมายที่แท้จริงไป
อืม
แล้วก็อาจจะให้ความสำคัญกับปัจจัยทางโลกมากไป จนลืมผู้กำหนดปัจจัยที่แท้จริง ตามหลักความเชื่อนะคะ คือการเรียนรู้ที่แท้จริงมันต้องนำไปสู่ความเข้าใจ แล้วก็การเปลี่ยนแปลงในทางปฏิบัติ
อืม
ไม่ใช่แค่สะสมข้อมูลเฉยๆ
เหมือนที่สมัยนี้เขาพูดกันเรื่อง knowing doing gap หรือเปล่าครับ แบบว่ารู้เยอะแต่ทำจริงน้อย
อ่าใช่เลยค่ะ คล้ายๆแบบนั้นเลยคือช่องว่างระหว่างความรู้กับการลงมือทำเรารู้เยอะแยะไปหมด แต่ทำจริงแค่ไหนอันนี้น่าคิด
มีตัวอย่างเปรียบเทียบที่ช่วยให้เข้าใจง่ายขึ้นมากเลย เรื่องนักรบที่เก่งอาวุธมาก มีอาวุธดีๆเป็นสิบสิบเล่มเลยนะ
อือฮึ
แต่พอเจอสิงโตจริง ๆ เข้า กลับไม่ได้หยิบอาวุธพวกนั้นออกมาใช้ปกป้องตัวเลย เนื้อหาบอกว่าอาวุธเหล่านั้นไม่สามารถจะช่วยอะไรเขาได้เลย หากเขาไม่จับอาวุธด้วยมือของเขาออกมาฟาดฟัน
อุปมานี้ชี้ให้เห็นภาพชัดเจนเลยนะคะว่า ศักยภาพหรือความรู้ที่เรามีเนี่ย มันจะไม่มีความหมายเลย ถ้าขาดการลงมือทำหรือการปฏิบัติ ซึ่งในทางศาสนาเราเรียกว่าอามัลคือการกระทำที่มาจากความรู้ความศรัทธานั่นเองค่ะ มีอีกตัวอย่างคล้ายๆกัน เรื่องคนป่วยที่รู้สรรพคุณยาดีมาก รู้หมดเลยว่าต้องกินยาตัวไหน
ครับครับ
แต่ไม่ยอมกิน ความรู้เรื่องยาก็ช่วยอะไรไม่ได้จนกว่าเขาจะปฏิบัติตามความรู้นั้นจริง ๆ
แสดงว่าหัวใจสำคัญอยู่ที่การปฏิบัติ หรืออาเมาจริง ๆ สินะครับ
ใช่เลยค่ะ มีเรื่องเล่าถึงความฝันเกี่ยวกับอิหม่ามยูเนตท่านก็เป็นนักปราชญ์อีกท่านหนึ่ง พอท่านเสียชีวิตไปแล้ว ปรากฏว่าสิ่งเดียวที่ยังเป็นประโยชน์กับท่านจริง ๆ คือการละหมาดที่ท่านทำเป็นประจำตอนกลางคืน
อืม
ไม่ใช่เชื่อเสียงหรือความรู้มากมายที่ท่านเคยมีเลย ใช่ค่ะ เนื้อหานี้เลยเน้นย้ำมาก ๆ ว่า การกระทำการอุทิศตนอย่างสม่ำเสมอ ที่เรียกว่าอามัลอิบาดัตอะค่ะ คือการปฏิบัติศาสนกิจ การทำความดีต่อเนื่องต่างหาก ที่เป็นผลลัพธ์ที่แท้จริงของการเรียนรู้ เป็นการป้องกันสภาวะที่ท่านเรียกว่าความล้มละลายทางจิตวิญญาณ
ความล้มละลายทางจิตวิญญาณ
ค่ะ คือมีแต่ความรู้ท่วมหัว แต่ไม่มีการกระทำดีๆ ที่เป็นรูปธรรมติดตัวไปเลย
สรุปแล้วนะครับ แก่นที่เราได้จากการสำรวจความคิดของอิหม่ามฆอซาลีวันนี้ ก็คือคุณค่าที่แท้จริงมันไม่ได้อยู่ที่ว่าเรารู้อะไร
ค่ะ
แต่อยู่ที่ว่าเรานำความรู้นั้นไปทำอะไรต่างหาก การแสวงหาความรู้มันจำเป็นต้องคู่ไปกับการปฏิบัติเสมอ เหมือนคำโคลงที่ยกมาตอนท้ายเลยนะครับว่า ท่านทั้งหลายจงศึกษาวิชาความรู้ตามที่ท่านทั้งหลายประสงค์ แท้จริงท่านทั้งหลายจะไม่ได้รับส่วนกุศล ด้วยการรวบรวมวิชาความรู้แต่ประการใด จนกว่าท่านทั้งหลายจะปฏิบัติตามนั้น
ดังนั้นข้อคิดสำคัญที่เนื้อหานี้ทิ้งไว้ให้เราได้คิดต่อ ก็คือเหมือนเป็นการท้าทายให้ผู้เรียนทุกคนถามตัวเองจริง ๆ จัง ๆ เลยนะคะ ว่าเราเรียนรู้ไปทำไม แล้วเราตั้งใจจะนำความรู้นั้นไปเปลี่ยนเป็นการกระทำที่เป็นประโยชน์ได้ยังไงบ้าง เป็นการเรียกร้องให้เกิดการเอ่อบูรณาการนะคะ ระหว่างสิ่งที่เรียนรู้กับวิถีชีวิตจริง ๆ
เป็นข้อคิดที่เอ่อทรงพลังมากครับ แล้วถ้าเราลองขยายมุมมองออกไปจากบริบททางศาสนานี้หน่อย หลักการที่ว่าความรู้ต้องการการปฏิบัติเนี่ย มันจะเอาไปปรับใช้กับการเรียนรู้ด้านอื่น ๆ หรือการพัฒนาตัวเองในโลกปัจจุบันของเราได้ยังไงบ้างครับ
อืม ก็น่าจะได้นะคะ
หรือว่าตอนนี้มันมีความรู้ชิ้นไหนที่เราอาจจะเก็บเก็บไว้ แต่ยังไม่ได้ลงมือทำหรือยังรอให้เราเอาไปใช้อยู่อีกหรือเปล่าครับ เป็นคำถามที่น่าสนใจให้ไปคิดต่อกันดูนะครับ